ครับสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนกใหม่ครับผม นกใหม่สายภูเขาครับผม ไม่จริงๆพี่น้องเฉลยแค่5 ตัวครับผม นี่แหละครับผม เป็นริวเฟืองเด้อพี่น้องเด้อ เป็นริวเฟืองครับผมริวเฟือง เสียงกระซ้ำได้ยินนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ผมคิดว่าอนาคตน่าจะ ไปไกลครับพี่น้อง เพราะเขาเล่นดีพี่น้อง วงในแน่นๆเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ขนาดนกไม้ได้พี่น้องนี่ อายุกงปีนิดๆครับผม นกใหม่สายภูเขาครับผม นี่แหละครับผม ฟังเอาครับพี่น้องเสียงเขา นี่แหละครับ เป็นริวเฟืองครับผม บางครั้งก็มีริวบางครั้งก็โยนใส่กุกครับผม มีกุก ริวเฟือง เสียงนี่แหละครับเสียงร้อยดีครับผมนกตัวนี้ เสียงนี่ ถือว่าโอเคเลยล่ะครับ คารมมีพี่น้องคารมบ่มีผมบ่เลี้ยงครับพี่น้อง หากมีอาจารย์ท่านใดพี่น้องคนใดสนใจก็ ทักมาโทรมาพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่างๆครับพี่น้องก็เลยเอานกออกมาแขวน นู่นล่ะตัวหนึ่งเอาขึ้นซ้อมไว้หน้าบ้านนู่นครับ เห็นบ่ล่ะอยู่ไสล่ะ อยู่ไสเนาะโอ้ล่ะครับ <laughs> นี่คือหลักซ้อมผมครับผม ซ้อมไว้ถ้า แบบว่า ให้นกมันได้ รู้แล้วครับผม นี่คือการซ้อมนกผมครับผม ซ้อมพวกนกไม้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนั้นเป็นนกเสียงใหญ่ครับผมเบิ่มเลยล่ะเสียง ไอ้ตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็เป็นริวเฟืองครับผม ริวเฟืองเสียงก็ซ้ำอย่างนี้แหละพี่น้องผมจักสิบอกว่าจังได ผู้ใดมักจังใดก็ โทรมาครับ มีเบิดล่ะครับนกฝึกนกไม้นกช้ำนกตอ นกตอดินครับผม นี่ให้เห็นครับผม ผู้ใดสำหรับ FC ผู้ใดที่ติดตามผมดูๆน่าจะรู้ครับผม ติดตามกันมาตลอดนะน่าจะรู้ดีว่า ผมอะ คนเล่นนกกับผมครบเซตครับถามหาอย่างมีเบิดละน้ำผมนะ กันขึ้นชื่อว่านกเขา เน้นเด้อพี่น้องขึ้นชื่อว่านกเขาเขาใหญ่เด้อบ่แม่นเขาแนวอื่น <laughs> นี่แหละครับเสียงเขา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวใกล้ๆครับพี่น้อง เปิดแบงค์นะพี่น้องเด้อคันสนใจก็โทรมาทักมาพี่น้อง นี่คือตัวหนึ่งครับผม ดิวเฟืองเสียงกะซับได้ยินนี่แหละพี่น้อง นี่คือเนื้อตัวของเขาเด้อพี่น้องเด้อ แดดส่องนะจังหน่อยพี่น้อง สายป่าภูเขาครับผม นกก็ถือว่านิ่งในระดับหนึ่งแล้วพี่น้อง เก็บเฉลยมาแล้ว ไก่โพดบอกพี่น้อง นี่แหละครับ ตัวนี้พานพี่น้องอนาคตดี สำหรับคนเล่นนะคนเอาไป ไล่ต่อจากผมครับผม ผมฝึกซ้อมให้เรียบร้อยแล้ว เสียงกระซ้ำได้ยินนี่แหละพี่น้อง คารมมีครับบ่มีผมบ่เลี้ยง นู่นแหละครับ อันบ่มีคารมก็คือยังอยู่พุ่นแหละครับ พุ่นแหละอยู่ในกรงรวมผม นู่นนะ นี่คือนกกรงรวมผมครับผม ก็มีคารมเนี่ยครับผมมีอยู่ซุมมื้อนี้ก็มีบ่มาบ่มีเลย แต่บางครั้งบางทีผมก็ มันกรงบ่พอใส่ครับผมกรงบ่พอใส่แล้วก็คันคารมบ่ดีอีหลี ผมก็บ่เลี้ยงครับผม เนี่ยครับ ถามว่ามีบ่คารมซุมอยู่ในนี่มีครับผม ก็มีขัด ก็มีหนุนเป็นบางครั้งจังซี่แหละแต่ว่า นกบางโตผมก็บ่ได้ยินเสียงจังซี่นะผมก็เลย บ่เลี้ยง ผมเพราะว่าผมบ่เลี้ยงนกแบบ ทั่วไปครับผมเลี้ยงแบบคัดเอาเน้นๆครับผม ผมจังสิเลี้ยง ถ้าบ่มั่นใจเต็มร้อยผมก็บ่เอาแต่ถามว่าซุมในกรงรวมมีดีๆบ่มีครับผม บางครั้งบางทีผมก็ ไปต่อมันก็ล้มแน่หรือว่าผมคือยังบอกละอาจารย์ ผมเป็นคนต่อนกตัวเดียวบ่เป็น ไปผู้เดียวก็ต้องสองตัวอย่างอันนี้ สองตัวนะคันต่ำครับผม บางครั้งก็สามตัวจังซี่แหละ นกต่อ คนคนเดียวต่อนกสามตัวจังซี่ก็มันก็ฟังบ่ได้คักพี่น้อง ก็เลย นี่แหละก็ตามนั่นแหละพี่น้องอยู่ในกรงรวมจังซี่แหละ สำหรับนกไม้นกช้ำผมก็หลายพี่น้อง เบิ่งเอา <laughs> นกใหม่นกชำนกต่อ มีเบิดเหรอพี่น้อง หมดแล้วครับ เห็นว่าพี่น้อง มีให้เลือกครับผม โทรมาพี่น้องอยากได้แบบใด อยากได้นกไม้นกต่อ หรือนกช้ำที่ผมเลี้ยงขึ้นแล้วขันแล้วจังซี่ มีเบิดครับพี่น้อง นกฝึกต่อ หรือว่าจะเป็นพวก ลูกนกครับผม ลูกนกผมก็ มีครับผม ผมทำขึ้นมาไว้ ถ่าพี่น้องอยู่ นี่แหละครับผม รายละเอียดตัวใดเป็นตัวใดเดี๋ยวจังโทรกันมาครับผม ลูกนกชุดนี้คือ บอกเลยว่า สุดยอดครับผม <laughs> จักสิว่าจังได เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเจ้าไผ่พงศธร <laughs> พาเจ้าเบิ่งเจ้าไผ่ครับผม เจ้าไผ่กับเจ้าก้อยครับผมกำลังทำหน้าที่พ่อพันธุ์อยู่ครับผม นี่ครับ พาเมียกกไข่อยู่ครับผม เจ้าก้อยก็ คาบหญ้าแล้วครับผมคาบหญ้าขึ้นมาเสริมหังแล้วครับผมกกได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ นี่แหละครับ ส่วนเจ้าไผ่ก็โน่นแหละครับ เจ้าไผ่ก็นอนกกไข่อยู่ครับ แย่งกันกกครับกับเมีย ส่วนคู่นี้ก็กำลังครับผม กำลังขึ้นหังแล้วครับผมคู่นี้เป็นสามกุกเต็มเด้อพี่น้องเด้อสามกุกเต็มป่าเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นนก ไอ้ลูกผสมเด้อคู่นี้สามกุกคู่นี้ ไข่ยากครับพี่น้อง โอ้หาที่ได้หัวแต่ เข้าคู่กันแล้วหัวแต่ขึ้นหังครับผม โอเคครับพี่น้อง เนี่ยตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นนกฝึกเด้อพี่น้องเด้อ นกฝึกครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแบบใดก็โทรมาทักมาครับผม โทรมาทักมา อยากได้แบบไหน มีให้เลือกครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม สวัสดีครับ